ขอขอบคุณ บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีครับ เศรษฐกิจไทยในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับต้องถือได้ว่าปรับตัวดีขึ้นจากเดือนมีนาคมค่อนข้างมากครับ เนื่องจากว่าในเดือนเมษายนนี้ ปัจจัยหลายๆอย่างที่เคยส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น หรือปัญหาความวุ่นวายของประเทศในกลุ่มตะวันออกกลาง ที่ล้วนแล้วแต่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์นะครับ แสดงให้เห็นว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ประจำเดือนเมษายน ได้ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง จุด หรือคิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่หากเอาไปเปรียบเทียบกับเดือนเมษายนในปีที่แล้ว ก็จะพบว่า ซี พี ไอ ขยายตัวกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยเหตุนี้เองจึงมีผลทำให้คณะกรรมการนโยบายการเงิน มีมติให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยหรือว่า อาร์ พี หนึ่งวัน อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ส่วนความเคลื่อนไหวตลาดรองของตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับ เราจะพบว่าเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าเส้น Government Bond Yield Curve ได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเฉพาะในกลุ่มของตราสารที่มีอายุคงเหลือน้อยกว่า สอง ปีครับ โดยตราสารกลุ่มนี้อัตราผลตอบแทนปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า basis point ตามการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองครับ ในขณะที่ตราสารที่มีอายุคงเหลือในช่วงอื่นๆนั้น อัตราผลตอบแทนปรับตัวลดลงครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ ห้า basis point ส่วนด้านมูลค่าการซื้อขายตราสารหนี้ในตลาดรองนะครับ เราจะพบว่าตลอดทั้งเดือนเมษายนนั้น มีการซื้อขายตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหกสี่ ล้านล้านบาทครับ หรือคิดเป็นการปรับตัวลดลงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้นะครับ มูลค่าการซื้อขายส่วนใหญ่หรือประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้กระจุกตัวอยู่ในตราสารระยะสั้นที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยครับ สำหรับกลุ่มของนักลงทุนที่มีสัดส่วนการซื้อขายสูงที่สุดในตลาดรองนะครับ ก็ยังคงเป็นนักลงทุนประเภท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอยู่เช่นเดิมครับ โดยนักลงทุนกลุ่มนี้มีมูลค่าการซื้อขายคิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อขายของนักลงทุนทุกๆประเภทรวมกันครับ และสำหรับนักลงทุนต่างชาตินั้น จะพบว่ามีมูลค่าการซื้อและขายรวมกันทั้งสิ้นกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นยอดซื้อสุทธิที่สูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ กลับมาพบกับความเคลื่อนไหวตลาดตราสารหนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ